โอเค คลิปนี้ก็อยากลองเปลี่ยนแนวบ้าง ก็เลยเอาก็ซิล่าที่ชอบมาทำคลิปเลยแล้วกัน พูดถึงพลังการทำลายล้างและความสามารถพิเศษของก็ซิล่าทั้งสี่ตัวนี้ก็คือ Godzilla Monsterverse Godzilla ซี เอ็ม เค ชิน Godzilla และ Godzilla ยุคเฮเซงั้นเราก็เริ่มจากเอ่อ Godzilla ซี เอ็ม เค ก่อนเลยแล้วกันนะ คือ Godzilla
ตาขาวมีพุงที่โคตรโหดโคตรบาปเลย
เพราะแม่งคิวไคจูไปตั้งสามตัวมอสทาบแล้วก้อนกับคิงกิโดร่าร่างทองในภาคเดียว แต่ว่าสุดท้ายมันก็ตายโง่เหมือนเดิม แม่งดันโหดเกินไป หัวใจยังเต้นอยู่ ก็หมายความว่ามันก็ยังไม่ตายก็บ้านเมืองชิบหายต่อไปแล้วกัน ต่อมาก็ก็ซิล่ายุคเฮเซคือก็ซิล่าหน้าแมวที่มีการใช้พลังหลากหลายรูปแบบ ก็เช่นแบบว่าเอ่อ Atomic Breath แบบปกติที่ยังไงก็ซิล่าทุกตัวก็ต้องมีลำแสงอยู่แล้วไม่เหมือนอะไรวะอีก็ซิล่าตัวหนึ่งอะที่แม่งเหมือน raptor มากเลยที่แม่งเดิน
สองปีนี่มันกากมากเลย
แล้วก็ Spiral Heat Ray นะ ที่มันจะเป็นอะไรยังไงยังไงวะ ลำแสงแล้วก็มีสายฟ้ารอบๆ เคลือบลำแสงมันอยู่อะลำแสงนี้ก็จะมีพลังมากกว่า Atomic Breath แบบปกติ
แบบปกติ
แล้วมันก็ใช้ลำแสงนี้ในการระเบิดคิงกิโดล่าไป
บูม
เหมือนลำแสงจะยังแรงไม่พอมันก็เลยอัปเกรดลำแสงจากลำแสงสีฟ้าเป็นลำแสงสีสีแล้ววะลำแสงสีส้มหรือสีแดงมั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่เห็นมันก็ใช้ได้แป๊บเดียวสักพักมันก็กลับมาเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม
เออ
เออใช่แล้วแล้วมีอีกพลังหนึ่งที่มันโกงเหมือนกันก็คือ Nuclear Pulse หรือคลื่นพลังนิวเคลียร์นั่นแหละโจมตีเป็น เอ โอ อี หรือรอบๆตัวก็ซิล่านั่นแหละแม่งโคตรโกงปราบทุกตัวมาแล้วพลังนี้ แล้วก็ก็ซิล่ายุคเฮเซก็มีอีกร่างหนึ่งก็คือ Burning ก็ซิล่า
ที่แม่งกำลังจะระเบิดโลกนี้อีกไม่นาน
ใช่มันก็ต่อสู้กับเดสทอยอะไรวะเดสโทโดยาเออหรือเดสโทยาเนี่ยแหละ
Destoroyah.
เดสโตรอยา
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ก็ชนะยังไงมันก็ชนะก็ซิล่า Burning หรือมันโหดหรือเปล่าดิแต่อย่างนั้นมันก็โหดกว่าร่างที่แล้วกันเออแล้วพลังตัวนี้ก็เหมือนเดิมแต่แม่งอัปเกรดอัปเกรดพลังที่มีเหมือนเดิมทั้งหมด
แรงกว่าเดิมอีก
ถึงแม้มันจะทำอะไรเดสเดสทอยยาไม่ได้หรอกเออหรือว่าเดสทอยเยอร์วะ เออมันมีสองชื่อนี่แต่มันก็แรงอย่างนั้นมันก็แรงกว่าปกติกันแต่สุดท้ายมันก็โดนมนุษย์แช่แข็ง
ตายดี
บูมไปไปอีกตัวต่อมาก็
ก็ซิล่า MonsterVerse
ตัวนี้ก็คือทำให้ผมได้รู้จักก็ซิล่าครั้งแรกผมนึกถึงก็ซิล่าตัวอะไรก็นึกถึงก็ซิล่าสองพันสิบสี่ถึงพลังมันอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่พอได้เห็นพัฒนาการของลำแสงก็ซิล่ามาตั้งแต่ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสี่ มาเรื่อยๆจากไฟสีฟ้าก็กลายเป็นเลเซอร์สีชมพู
ที่หวังว่าจะเห็นในไคจูยูนิเวิร์สแต่ก็ ใช่ไม่ไม่มีก็ซิล่าอีกต่อไปก็เลิกเล่นลบทิ้งระเบิดตูม
โอเคเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า พลังของอะไรวะก็ซิล่า MonsterVerse ก็ปล่อยลำแสง Atomic Breath แล้วมีตัวที่อ้วนก็เลยชนได้ทุกอย่าง คว่ำได้ทุกอย่างยกเว้นคิงกิโดล่าเพราะแม่งตัวใหญ่เกินไป แต่ว่านะ ตัวนี้อ่ะที่ผมชอบเลยเพราะแม่งมีความฉลาดจำได้ไหมที่มันเอาหางฟาดเมลมูโตะไปนั่นแหละมันจับทางได้ไงไม่จะหมุนเป็นวงกลมหมุนเป็นวงกลมแล้วก็ซิล่ามันก็รู้มันก็เลยเอาหางฟาด
บูม
ตายเออใช่แต่ว่าก็ซิล่าสองพันยี่สิบสี่มันก็ผอมลงเยอะเลย
ถึงแม้ผมจะชอบที่มันตัวเป็นหมีมากกว่าต่อไปก็ let's go ตัวสุดท้ายเลยกันก็
เอ่อก็มันละเดินได้หรือชินก็ซิล่านั่นเอง
ตัวนี้ไม่แหวกแนวโคตรโคตรเลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนก็ซิล่าที่ดูที่เคยดูนะแม่งแปลกมากการปล่อยลำแสงของชินก็ซิล่าแม่งก็โคตรแปลกละถึงแม้ปล่อยออกจากปากก็เข้าใจได้อยู่ว่ายังไงก็ปกติแต่มันดันปล่อยออกจากหาง
กับหลัง งบ้าง แถมมีตัวอะไรไม่รู้ที่กำลังจะหลุดออกมาจากหาง
มันมีก็อดซิลล่าตัวไหนที่ทำแบบชินก็อดซิลล่าได้บ้างวะ ถ้ามีก็บอกหน่อยแล้วกัน แต่มันอาจจะคงไม่มีแหละ เออ ก็จบแค่นี้แหละ อยากให้ทำคลิปอะไรต่อก็ก็พิมพ์บอกกันได้ จบแค่นี้แหละ
บูม let's go หกร้อย sub
Door. If love is what you need, a soldier I will be.